ดังนั้นแล้วเราคือใคร พระองค์จึงบอกว่า วิญญาเน โยฉันโทโยราโคยานันทิยาตัณหา ตัตระสัตโตตัตระวิสัตโตตัสมาสัตโตติวุจติ นะแปลว่าอะไร โยแปลว่าใด นะ ยาก็แปลว่าใด ฉันทะอันใด ราคะอันใด นันทิอันใดตัณหาอันใด ที่มีอยู่ในวิญญาณ การติดแล้ว การคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นเนี่ย ตัสมาแปลว่าเพราะฉะนั้น มุจติถูกเรียกว่า สัตโตติ ถูกเรียกว่าสัตว์ผู้ยึดติด นะ นะ ยึดติดอะไร ยึดติดวิญญาณ ดังนั้นเรามายึดติดจิตมโนวิญญาณ ฝึกจิตรักษาจิตไปก็ต้องรู้จักจิตแล้วก็ทิ้งมัน ไม่ใช่ว่าฝึกแล้วได้จิตที่บริสุทธิ์กลับมาไม่ใช่ เราต้องกลับคืนสู่สภาพ เป็นผู้ที่ไม่ยึดติด นะ ดังนั้นถ้าเราเนี่ย วาง หรือละหรือสลัดทิ้งหรือดับเย็น ซึ่งฉันทะ ราคะนันทิตัณหาได้แล้ว นะ ถ้าเราวางได้ เราปล่อยได้ นะ นั่นคือการดับเย็นหรือนิพพาน นิพพานแปลว่าดับเย็น ดับเย็นฉันทะราคะนันทิตัณหาได้ เราก็จะไม่ยึดว่าวิญญาณเป็นเรา ไม่ยึดรูปไม่ยึดเวทนาสัญญาสังขาร เป็นเรา นะ ดังนั้น สภาพธรรมฝั่งนี้ เราก็จะสลัดคืนได้ นะ สลัดคืนสลัดทิ้งได้ อืม สลัดทิ้งแล้วเหลืออะไร พระผู้มีพระภาคก็ทรงยืนยัน นะ ถึง ความมีอยู่ ของสิ่งที่ ไม่เกิด ไม่เป็น ไม่ถูกอะไรทำไม่ถูกอะไรปรุง นะทรงยืนยันสิ่งนี้ว่ามีอยู่ นะอัตถิมีอยู่ นะ ซึ่งพระศาสดาบอกว่า อัตถิ อาชาตังอภูตังอากาตังอสังขตัง มีอยู่นะสิ่งที่ไม่เกิดไม่เป็นไม่ถูกอะไรทำไม่ถูกอะไรปรุง นั้นมีอยู่ ถ้าสิ่งที่ไม่เกิดไม่เป็นไม่ถูกอะไรทำไม่ถูกอะไรปรุงเนี่ย ไม่มีอยู่แล้วไซ การบัญญัติ ซึ่งการสลัดออกในสิ่งที่เกิดที่เป็นที่ถูกอะไรทำ ที่ถูกอะไรปรุงเนี่ย จะมีขึ้นมาไม่ได้เลย แต่เพราะว่าสิ่งที่เกิดที่เป็น ที่ถูกอะไรทำที่ถูกอะไรปรุงเนี่ย มีอยู่ จึงมีการบัญญัติ พระผู้มีพระภาคจึงบัญญัติ ซึ่งการสลัดออก ในสิ่งที่เกิดที่เป็นที่ถูกอะไรทำที่ถูกอะไรปรุง ซึ่งก็คือขันธ์ห้า นะ สภาพธรรมที่เรา นั่งกันอยู่ตรงนี้เวลานี้ ซึ่งมีทั้งกายทั้งใจ เราต้องสลัดคืนสลัดออกนะ ในสิ่งนี้ นะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ดังนั้นถ้าสลัดทิ้งได้แล้ว เราก็เป็นผู้ที่ไม่ยึดติด เมื่อไม่ยึดติดแล้วเนี่ย เราก็เรียก ผู้ยึดติดไม่ได้ละไม่เรียกว่าสัตว์ละ นะ แล้วเราจะเรียกอะไร นะ อันหนึ่งที่พระผู้มีพระภาคได้ตรัสและเราก็คุ้นเคยกันก็คือวิมุตติญาณทัศนะ แต่วันนี้จะให้เห็นว่า ใครเป็นคนมี ราคะ เราทราบแล้วว่า ฉันทะราคะนันทิตัณหาจริงๆก็คือตัวเดียวกันหมด ฉันทราคะคืออุปทาน อุปทานคือสังโยชน์สังโยชน์คือฉันทราคะวนกลับมาอีก อุปทานคือนันทิ นะ สรุปว่า ทั้งสี่อันตัวเดียวกัน อาตมาจะลองเรียกแค่ตัวเดียวคือ ราคะ จึงถามว่า ใครมีราคะ นะ ใคร กำลังมีราคะ นะ และใคร เจริญมรรคเพื่อกำลังหมด ซึ่ง ราคะ นะ ใครมี และใครเดินมรรค เพื่อให้หมดซึ่งราคะ นะ ผู้นั้นแหละ นะ เป็นผู้ที่เคยถูกเรียกว่าสัตว์ แล้ว ไม่ถูกเรียกว่าสัตว์อีก นะ ซึ่งก็คือที่พระองค์เนี่ย ได้ทรงอุปมา ว่าเปรียบเหมือน กุมารหรือกุมารี ที่เล่นเรือนน้อยๆนะ ที่ทำด้วยดิน เล่นเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดิน ตราบใดที่เขายังมีฉันทะราคะนันทิตัณหาในเรือนน้อยๆเขาย่อมอาลัย แต่เมื่อหมดราคะ นะ ฉันทะราคะนันทิตัณหาเขาไม่อาลัย วันนี้เราจะเรียกราคะตัวเดียวเพื่อโยงไปสู่คำคำหนึ่ง เมื่อมีราคะ ยึดติดเรือนน้อย เมื่อหมด ราคะ ก็ ไม่ยึดติดเรือนน้อยๆคือไม่ยึดติดขันธ์ห้าเรือนน้อยๆคือขันธ์ห้า นะ กุมารกุมารี เคยมีความยึด และเมื่อ เดินมรรคแล้วหมดความยึด นะ กุมารกุมารีไม่ใช่ฝั่งนี้ ไม่ใช่ฝั่งนี้ แต่กุมารกุมารี อยู่ฝั่งนี้ แต่เป็นฝั่งนี้เต็มที่ไหม มีพระสูตรหนึ่งว่า พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลาย เมื่อถึงนิพพานแล้ว ไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งนิพพาน ไม่สำคัญมั่นหมายในนิพพาน ไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นนิพพาน ไม่สำคัญมั่นหมายนิพพาน ว่าของเรา และไม่เพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพาน เท่ากับว่า ฝั่งนี้ ก็ ไม่ยึด แล้วคำตอบอยู่ตรงไหนที่จะบอกว่า มีผู้ที่ไม่ยึดทั้งสองฝั่ง นะ จะไปสู่พระสูตรที่พระองค์ตรัสเรื่องของ วิราคธรรม นะ วิราคธรรม พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกขุทั้งหลาย สังคตธรรมก็ดีอสังคตธรรมก็ดี มีประมาณเท่าใด วิราคะ คือธรรมะเป็นที่บรรเทาความเมา นำเสียซึ่งความระหาย ถอนขึ้นด้วยดีซึ่งอาลัย ตัดซึ่งวัตตะ สิ้นไปแห่งตัณหาสิ้นกำหนัด ดับ นิพพาน นะ เราลองดูพระสูตรนี้ นะ บัณฑิตกล่าวว่าเลิศกว่าสังคตธรรมและอสังคตธรรม